สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านนะคะในคลิปนี้ข่าวดีในช่วงเดือนสิงหาคม หกห้า นี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะเรามารับฟังความหมายกันได้เลยค่ะไพ่ใบแรกได้ไพ่พระวิษณุกรรมค่ะตามมาด้วยไพ่พระแม่ธรณีและใบสรุปคือไพ่พระแม่โพธิ์ศพค่ะ คนวันเสาร์นะคะเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นเข้มแข็งมั่นคงค่ะมักจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวนะคะแบกรับภาระหนักแต่ว่าทำเพื่อคนที่คุณรักทำแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะไพ่พระวิษณุกรรมการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะและยังโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถของคุณเป็นหลักเลยค่ะ คือได้รับความชื่นชมในเรื่องของผลงานค่ะไพ่พระแม่ธรณีนะคะ ไพ่พระแม่ธรณีเนี่ยแทนคนที่จิตใจหนักแน่นเข้มแข็งมีความมั่นคงสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็เอาชนะศัตรูอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยจิตใจที่หนักแน่นเข้มแข็งนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นค่ะทำอะไรทำจริงค่ะแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จด้วยความขยันความมุ่งมั่นความอดทนไพ่พระแม่โพธิ์ศพโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองค่ะเป็นไพ่โภคทรัพย์ ขอสรุปว่าในเรื่องของการงานนะคะมีเกณฑ์ได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆผลงานของคุณโดดเด่นความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยค่ะ จะตอบโจทย์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองค่ะเป็นเขาเรียกว่า เป็นคนที่มีความสามารถสูงมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับแล้วก็นำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนำมาซึ่งการใช้ชีวิตที่มีความสุขกายสบายใจมีความสุขในรูปแบบการใช้ชีวิตที่แท้จริงค่ะในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยที่ผ่านมาค่ะถ้าคุณเหนื่อยมานานทำงานหนักมาเยอะหรือคุณพยายามที่จะแบบบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของความรู้ความสามารถลิขสิทธิ์ทางปัญญาความสามารถทุกรูปแบบที่คุณมีอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะหรือ ผลงานต่างๆของคุณเนี่ยค่ะ จะประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะในเรื่องของการเงินสำหรับใครที่คิดจะซื้อจะขายนะคะบ้านทรัพย์สินที่ดินมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนค่ะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จใครที่เป็นนายหน้านะคะเป็นนายหน้าอสังหาทรัพย์สินที่ดินทุกรูปแบบ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ค่ะตอบโจทย์มากในเรื่องของการเงินค่ะความมั่นคงหลักฐานบ้านช่องอยากได้บ้านได้ค่ะอยากขายที่ขายได้ค่ะอยากเป็นนายหน้าปิดจ็อบปิดงานได้จบได้รับเงินก้อนประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการค่ะความโชคดีมาแบบจัดเต็มมากเลยค่ะและยังโดดเด่นในเรื่องของความรักนะคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้ค่ะมีโอกาสได้เจอคนรักจริงหวังแต่ง กล้าพิสูจน์รักแท้ให้กับคุณได้รับรู้ รักแบบหวังก่อร่างสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะ คนมีคู่อยู่แล้วนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองที่มั่นคงค่ะ มีครอบครัวที่อบอุ่น ความรักเป็นความรักที่มั่นคงและมีความสุขค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณสมหวังสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่คุณต้องการค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ